Hallo, mein Name ist Susanne
OMW, on my way to you.
und ich wollte mich bedanken an BMW Motorrad Thailand.
W. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW.
ด้านหนึ่งของซูซานกับการเป็นนางแบบ แต่ชีวิตมักมีสองด้านเสมอ เคยมีคนบอกว่าให้เลิกขี่ไปซะ ก็ทำยังไงได้ คนมันรักไปแล้ว ได้เป็นอิสระ เท่าที่อยากจะเป็น แล้วใช้ชีวิต ในแบบที่จะไม่ย้อนกลับมา เสียดายอะไรอีกเลย